สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ในสวนในระเบียงนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมเล็กๆนะคะที่น่าสนใจนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาติดตากุหลาบนะคะ นี่ค่ะกุหลาบนะคะเป็นอดอกไม้ที่หลายๆคนชอบนะคะ นี่ก็เป็นกุหลาบที่เราตัดออกมาจากสวนเราเองนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตากันเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมาดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ ก็จะมีเทปพันกิ่งนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ แล้วก็ มีดนะคะคมๆนะคะ จะใช้มีดคัตเตอร์ก็ได้หรือมีดอะไรก็ได้ อันนี้เราเป็นมีดกันคิ้วนะคะ เราถนัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตอป่านะคะ ตอป่าก็หาซื้อได้ออนไลน์ หรือว่าซื้อตามแบบร้านที่เขาขายก็ได้ค่ะ อันนี้เราแบบมีอยู่ต้นเดียวสภาพไม่ค่อยดีเลยค่ะ แต่ก็เดี๋ยวเอามาทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องตัดกิ่งที่เขาแตกออกมาจากกิ่งก้านตอป่านะคะ ตัดออกให้หมดเลยนะคะ ให้เหลือแต่กิ่งกิ่งหลักกิ่งเดียวนะคะ โอเคค่ะ ปาดเลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ ไม่มีหนามแล้วนะคะ ก็เอามือลูบได้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ต้นที่เราจะเอามาติดตานะคะ คือต้นนี้นะคะ เดี๋ยวดูดอกเขาก่อน ต้นนี้ชื่อว่า Carding Mill นะคะ เป็นต้นที่เราเพิ่งเอาไปลงที่สวนหน้าแปลงผักนะคะ ดอกเขาสีสวยค่ะ แต่ที่เลือกต้นนี้เพราะว่าเรามีอยู่ต้นเดียวนะคะ ก็เผื่อเขาติดนะคะ จะได้ มีหลายๆต้นนะคะ หอมด้วยค่ะ อืมหอมค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เราเลือกเราตัดมาแล้วนะคะ ดูสภาพ อ่าเวลาเราตัดนะคะ เราตัดเลือกอ่ากิ่งที่ดอกเขาแห้งไปแล้วนะคะ แล้วก็เราจะใช้ตาที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เด็ดใบออกค่ะ เราจะใช้เอ่อ เห็นนะ ตาตัวนี้ ตัวนี้ละกันเพราะว่าดูโอเค นี่ค่ะ ซูมนิดนึง ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก่อนอื่น ปาด ปาดตอป่าก่อนนะคะ ว่าเราอยากจะติดตรงไหนนะคะ นี่ กล้องอาจจะซูมบ้างไม่ซูมบ้าง เวลาปาดนะคะ เราเลือกปาดตรงที่มันเรียบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกปาดตรง ตรงนี้แล้วกัน นี่ค่ะ กิ่งเขาก็ไม่ได้ใหญ่มาก เดี๋ยวเราก็ปาดให้พอ เอ่อ ให้ใกล้เคียงที่สุดนะคะ เราก็ยังไม่เก่งมากนะคะ ไม่ต้องปาดลึกนะคะ ปาดขึ้นไปอย่างนี้ โอ้ แล้วก็หัก หักนิดนึง แล้วก็ปาดลงนะคะ นิดนึง แล้วก็หักลงนี้ ให้ด้านข้างเขาเปิดนะคะ เปิดอย่างนี้ค่ะ เปิดด้านล่าง แล้วก็เปิดด้านบนนะคะ อันนี้เราก็ดู YouTube มาอีกทีนะคะ แล้วก็หัดทำนะคะ ทำแบบมั่วๆ แล้วเวลาเราปาดตานะคะ หวังว่าจะซูมนะ กล้องวันนี้ไม่ค่อยซูม ปาดไปอย่างนี้นะคะ ให้ได้เนื้อเยื่อข้างหลังสีขาว นี่ค่ะ แค่นี้ นี่ค่ะ ก็จะได้ตา นี่เลือกพยายามปาดให้ใกล้เคียงกับตาที่เรา อ่า ของตอป่านะคะ ต่อไปก็ ติดเลยค่ะ วิธีติดนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเห็น สีขาว ด้านหลังนี้นิดหน่อยนะคะ เป็นเยื่อของเขานะคะ เยื่อตัวนี้เขาจะไปติดกับเยื่อตัวนี้ของตอป่านะคะ แล้วเวลาปะ เอ่อ เวลาติดนะคะ ดูหัวด้วยนะคะ ด้านนี้เป็นด้านบนนะคะ คือหัว หัวเขาจะต้องชี้ขึ้นนะคะ ชี้ขึ้นเป็นด้านบน ถ้าซูมให้นะ โอเค แล้วก็ติดเข้าไปอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็หัดทำนะคะ หัดทำเล่นๆ สนุกดี นี่ค่ะ แค่นี้เอง ติดแล้วก็เอาใส่เข้าไปมันก็จะค่อนข้างพอดีนะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่เราตัดด้วยค่ะ ว่าเราตัดพอดีหรือว่า บางทีก็ตัดเล็กตัด ใหญ่เกินไปก็มีค่ะ เห็นนะ เดี๋ยวซูมแป๊บนึง วันนี้ไม่ยอมซูมให้เลยอะ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเทปพันนะคะ พันตรงด้านบนกับด้านล่างนะคะ วิธีพันก็ปิดไปเลยนะคะ เรา ปิดแล้วก็หมุน ตอนแรกอ่าเริ่มจาก ต้น Jubilee Celebration ก่อนที่แบบจะตาย ก็เลยไปหาตอป่ามาลองหัดติดแล้วเขาก็ติดนะคะ เนี่ยค่ะ พันแค่นี้ เพื่อไม่ให้แบบน้ำเข้าอะนะคะ แล้วก็มัดอีกทีหนึ่ง แค่นี้เองค่ะ แค่นี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ แล้วเราก็รอไปประมาณหนึ่งเดือน อ๋อ อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เดี๋ยวเราไปเขียนชื่อก่อน นี่ค่ะ แค่นี้เอง ง่ายมากๆ ก็อยู่ที่ว่าจะรอดไม่รอด คือติดติดเล่นหลายๆตาก็สนุกดีนะคะ ต้นนี้ Carding Mill ดอกเป็นแบบนี้ค่ะ สีส้ม น่ารักมาก ต่อไปนะคะ เราจะให้ดูตัวอย่างที่เราทำไว้นะคะ มีตัวอย่างมาโชว์ด้วยค่ะ สี่ต้นนะคะ เห็นนะ โอเคค่ะ เริ่มจากต้นแรกนะคะ เป็นต้นโรบนะคะ น้องโรบผู้สวยงามนะคะ ติดไปวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกันยานะคะ ปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ สาม เดือนโดยประมาณเนาะ ต้นเขาก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตาที่เราติดไปนะคะ เขาก็แตกออกมา ตอนนี้มีสามกิ่งละ น้องโรบนี่คือสวยมากๆเลยนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ใครไม่มีนะคะ แนะนำนะคะ อันนี้เราก็ตัดมาจากต้นที่บ้านนะนะคะ เอามาทำ ลองทำเล่นๆ ต่อไป อ่ะ รู้สึกว่าสาม สาม อีกสามกระถางนี้จะวันเดียวกัน ต้นนี้ อ่า วอลตัน วอลตันโอฮอลนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ก่อน เออ วอลตันโอฮอลนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ วันที่ สิบสาม พฤศจิกา ก็สองเดือนเนาะ เออ สองเดือนก็จะได้แค่นี้ อันนี้คือแบบเหมือนปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเลยนะคะ ติดตาไว้ก็แล้วก็ทิ้งไว้ <laughs> คือไม่ได้ดูแลเหมือนตามสวนที่เขาทำนะคะ ก็แบบทำเล่นๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวตัวเนี้ย ตาเขาจะอ้วนหน่อยนึง เนี่ยค่ะ เขาก็จะ อ่า เวลาเรามัด เอ่อ พันสายเทปนะคะ ตาเขาก็จะแนบติดเงี้ยนะคะ แล้วก็จะเป็นต้นใหม่ที่แตกออกมา ต่อไปนะคะ อ่า เจฟฮามิลตันนะคะ วันที่ สิบสาม เหมือนกัน อันนี้ก็ เดี๋ยวนะอ๋อนี่มีดอกนิดนึงด้วยค่ะ มีดอกเล็กๆด้วย ความจริงตัดตัดทิ้งก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเล็กมากเราไม่ควรปล่อยดอก แต่นี่เราก็เออเราเราไม่ได้ทำอะไรเราแค่แบบเก็บไว้เพื่อจะเอามาเป็นตัวอย่างในวิดีโอนี้แหละ โอเค เทียบกัน แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ ความโตของต้นเนาะ ต่อไป น้องผู้ช้ามากคือลูซิเฟอร์นะคะ สิบสาม วันเดียวกันเลยนะคะ วันเดียวกัน แต่ดูความโตของเขาค่ะ ลูซิเฟอร์กำลังได้เท่านี้เองค่ะ นี่ค่ะ สี่ต้นตัวอย่างนะคะ ก็จะมีวอลเลตันโอฮอลนะคะเจฟฮามิลตันนะคะ เราเห็นเลยใบไหม้เพราะว่าเราทิ้งไว้กลางแดด โรบนะคะ อันนี้สวยนะคะ อันนี้โตกว่าเพื่อนเลย ลูซิเฟอร์ค่ะ น้องน้อยนะคะ ความหวังของหมู่บ้าน และคาร์ดิ้งมิล <laughs> ที่เราทำกันวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอก ดอกตัวนี้นะคะ สวยมาก หอมด้วยค่ะ
ค่ะวิธีการติดตากุหลาบนะคะ ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ เผื่อใครชอบนะคะ ลองทำดูได้ค่ะ ก็สั่งตอป่ามานะคะ แล้วก็อ่ะใช้กุหลาบที่บ้านก็ได้ค่ะ ที่ชอบนะคะ ลองหัดติดตาเล่นนะคะ สนุกดีค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะอ่าแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีนะคะสำหรับต้นที่เราติดตาวันนี้นะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ